สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ พิเศษนะครับฮานอยพิเศษของวันที่ 7 ธันวาคม 2567 นะครับฮานอยพิเศษก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับ ครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปเลย ครับ01นะ04 14 4 14 5 06 16 07 17 08 18นะครับ ที่หนึ่งนะครับ ตามนี้เลยนะครับเห็นชอบค่อยนำไปใช้นะครับ เน้นที่หนึ่งรูดวิ่งนะ ที่เด่นเจาะนะ อันนี้นะครับ1 1 1 1 1 2 2 1 1 3 3 1 1 4 4 1 1 5 5 1 1 6 6 1ไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งครบ19ตัว